สุดท้ายคือการพัฒนาแผนการตรวจสอบโดยรวมและแนวการสอบบัญชี นี่คือขั้นตอนการวางแผนการตรวจสอบ แต่ว่าในโจทย์ข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้มีทั้ง 7 ข้อนี้นะครับ เราจะต้องดูก่อนว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนและหลังนะครับ เรากลับไปดูที่โจทย์กันนะครับ ในโจทย์เนี่ยเขาว่าอย่างนี้ครับ มันจะมีหัวข้อมาให้ 4 ส่วน 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ในช้อยเนี่ยบอกเลยว่า คุณรู้ไหมว่าอะไรควรเกิดขึ้นก่อน ถ้าเราอ่านนะฮะ พัฒนาแผนเนี่ยอันนี้สุดท้ายเลยนะครับเนี่ย สุดท้าย ดังนั้นไปดูเลยครับมันมีไหม คือไอเนี่ยมันอยู่ในข้อ 7 ตามหนังสือของผมใช่ไหมมันมีนะครับเลข 1 ไปอยู่สุดท้ายมันมีครับเนี่ยจริงๆเนี่ยตอบได้เลยด้วยซ้ำ นะครับเนี่ยตอบได้เลยว่ามันอันสุดท้ายนะครับเรามาดูต่อนะครับ ประเมินความเสี่ยงเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยจะอยู่อันดับแรกเลย อันนี้อันดับ 1 อันดับแรกๆเลยนะครับ